สาธุเดินครับ ถ้าหลวงตาไม่เหยียบนะครับเนาะ ไม่ร้องไม่ร้องลูก นี่ถูกต้องเลยช่วยกันจับประเคนถวายนะครับ
โอ้ยร้องก็ร้องเอาอีดูเอา นั่นแหละเอา
ตรงไปจอมบึงราชบุรีครับนะ
หนูนั่งถ่ายรูปนั่งถ่ายรูปเลยลูก
จ้ะ
เสร็จแล้วก็วางมือถือแล้วก็มือประเคนของจ้ะสาธุจ้ะ จ้ะ สาธุจ้ะ สาธุครับสาธุ
สาธุครับสาธุสาธุ
ยกของครับยกของขึ้นครับผม นั่นแหละนั่นแหละครับสาธุครับยกของขึ้นเลยครับยกของขึ้นเลย
นึกว่าที่ถามนึกว่าจะไปด้วย
ได้มีโอกาสทำบุญด้วยกัน ดีใจมากๆแล้ว
ครับเข้าไปอยู่ในแนวเดียวกันนะครับเนาะ
มาเลยมาเลย
เพราะว่าจะบังข้างหลังเขานะครับ
พ่อจ๋าพ่อวางน้ำลง นั่นแหละประเคนไว้ที่คอครับ
แต่ถ้าแพ็คเดียวยกนะครับแพ็คเดียวยก
จับไว้ครับ จับไว้ครับจับไว้ จับไว้ครับจับไว้ ครับจับไว้ครับผม
แพ็คจับไว้คุณยายจับสองมือไปเด้อจับสองมือเลย จับสองมือนะครับ ของนะครับ ถือมือเดียวครับเนาะ
นี่บอกหลวงตานะหลวงตานะถ้าท่านไม่ตาท่านจะเคาะให้นะ เมื่อกี้พักไหน เมื่อกี้พักตรงไหน
บ้านคน
บ้านคนใช่ไหม
เสื้อ
เสื้อก่อนเสื้อก่อน เป็นหลานเหรอครับ ขอไปขอ ตาขอ ยกของยกของ ยกของยกของยกของบอก
ผ้าไปปูครับผ้าไปปูครับ เก็บผ้าครับ เก็บออกนะครับ ท่านไม่เหยียบ
แม่แตะไว้แม่แตะไว้ ยกแม่แตะ จ้าสาธุจ้าสาธุสาธุจ้า เอายกของยกของรอลูกยกของรอเลย ยกได้ไหมยกรอจ้ายกรอเลยยก
อุ้ย อะไร
นั่งถอดรองเท้านั่งรอลูก
นั่งลงเลยครับ ยกน้ำไว้เลยลูกยกน้ำประเคนถวาย
ของไว้เอามือแตะของ เอามือแตะของไว้จ้า
จับไปเลย
แม่ไม่ต้องยกแม่เอามือ
นะของไว้จ้าครับ
แต่น้ำครับแต่น้ำแต่น้ำคุณยายครับ ครับแต่น้ำคุณยายครับผมแต่น้ำ
โอเคถอดหมวก
จะไปจะมือเจอวัน
เอาพวงแกเอาก่อนพวงแกนั่งหลัง ไอ้หนูจับน้ำเร็ว น้ำ วางมือถือลูก
ขึ้นประเคนถวายนะครับ
ถวายไหม
เดี๋ยวออกมาข้างนอกครับเดี๋ยว
เอามาถวายไหม เอาถวายได้เลยครับถวายบอกหลวงตาเอาพวงมาลัยเก็บไว้นั่นแหละหลวงตาถวายทั้งหมดเลย ไม่ถวายถวายหลวงตาถวายครับ ยกของครับถ้ายกไม่ได้ประเคนไว้ครับยกไม่ได้ประเคนครับ
ยกแบบนี้
กระเป๋าวางก่อนครับกระเป๋าวาง
ถ้าถือไว้ในมือแสดงว่าถวายโทรศัพท์แล้วผมมาเอาเลย
วางโทรศัพท์ลง
ยกประเคนถวาย ยกน้ำรอนะครับเนาะยกน้ำรอ
วางข้างตัว เมื่อกี้เจ้านี้ขับรถเลยตรงนี้ ไปไกล